การที่หนึ่งคนนอกเข้ามาเสริมในครม.อนุทิน1ถือว่าเป็นการเสริมหน้าตาครม.นะคะขณะเดียวกันทางด้านของผู้ที่ได้รับทาบทามเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีก็เริ่มส่งประวัตินะคะแล้วก็เพื่อจะนำไปสู่การตรวจสอบว่ามีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ค่ะ บรรยากาศค่ะที่พรรคภูมิใจไทยนะคะผู้สื่อข่าวยังคงเดินทางมาเกาะติดการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ค่ะหลังนายอนุทินชาญวีรกูลได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีและยังคงเต็มไปด้วยช่อดอกไม้และแจกันดอกไม้ทยอยส่งมาแสดงความยินดีสำหรับผู้ที่ได้รับการทาบทามให้เป็นรัฐมนตรีก็เดินทางมาส่งประวัติเพื่อตรวจสอบว่ามีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหรือไม่อาทินายภราดรปริศนานันทกุลที่มีชื่อดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ส่วนโควต้าคนนอกอยู่ระหว่างการทาบทามด้วยเป้าหมายต้องการที่จะเรียกความเชื่อมั่นครม.แล้วก็ล่าสุดค่ะมีชื่อของอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะคะอดีตประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมารับตำแหน่งค่ะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายส่วนเก้าอี้รัฐมนตรียุติธรรมก็มีชื่อของตำรวจยศพลโทนะคะซึ่งเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ท่ามกลางการจับตาที่มี2นายตำรวจคือพลตำรวจโทชาญชัยพงษ์พิชิตและว่าพลตำรวจโทรุทธพงษ์นวรัตน์ค่ะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีการคาดการณ์ว่าพลเอกสุพจน์มาลานิยมค่ะอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็มีชื่อของพลเอกณัฐอินทรเจริญอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมและคณะกรรมการมูลนิธิป่ารอยต่อ5จังหวัดจะนั่งมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะขณะที่ฝ่ายการเมืองค่ะโดยเฉพาะในสัดส่วนของพรรคกล้าธรรมตอนนี้น่าจะนิ่งแล้วหลังจากได้ทราบนะคะว่าได้รับเก้าอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาอีกหนึ่งเก้าอี้นะคะทำให้ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะก็โยกจากเก้าอี้นี้นะคะไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะและให้นายอรรถกรศิริลัทธยากรมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแทนค่ะ ส่วนกลุ่มของนายศักดาวิเชียรศิลป์ค่ะได้โควต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวง1ตำแหน่งแล้วก็รัฐมนตรีช่วยอีก1ตำแหน่งนะคะตอนนี้ก็มีกระแสข่าวว่านายศักดาจะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการด้วยตนเองแต่ว่ายังไม่ได้มีการระบุใน ว่าจะเป็นกระทรวงไหนนะคะขณะที่นายนิพนธ์บุญญามณีได้รับเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะโดยให้ลูกสาวนะคะเป็นผู้มานั่งเก้าอี้ตัวนี้แทนค่ะ ขณะที่ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลตอนนี้ยังไม่ได้เดินทางเข้ามาที่พรรคนะคะแล้วก็คาดว่าตอนนี้เก็บตัวอยู่แล้วก็ทำเอกสารเตรียมที่จะนำคณะรายชื่อของคณะรัฐมนตรีนั้นไปตรวจสอบประวัติให้ครบถ้วนค่ะก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้านะคะขณะเดียวกันก็ยังคงมีการวิ่งเต้นโผครม.อีกหลายพรรคที่อาจจะยังไม่นิ่งอีก 2-3 ตำแหน่งโดยเฉพาะคนนอกที่จะเข้ามานั่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็รวมไปถึงกระทรวงพาณิชย์ด้วยค่ะ